I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02-700-8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ กัปตันขาวโหดเสียดังอ่านปากคำพูดของจอร์แดนเฮนเดอร์สันหลังด่าใส่คอนเนอร์โคดี้ว่าไอ้ขี้โกง ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มวูล์ฟแฮมป์ตันไปแบบเละเทะ 4-0 ทำให้ลิเวอร์พูลกลับขึ้นมารั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงอีกครั้ง โดยในเกมนี้นะครับก็มีจังหวะที่น่าสนใจที่สื่อได้นำมาพูดถึงในครั้งนี้ก็คือ เหตุการณ์ที่คอนเนอร์โคดี้นะฮะกองหลังวูล์ฟแฮมป์ตันพยายามพุ่งล้มเพื่อเอาจุดโทษ หลังจากการเข้าปะทะกับซาดิโอมาเน่ จนผู้ตัดสินต้องใช้ VAR เข้ามาช่วยตัดสินนะครับ โดยในจังหวะพุ่งล้มของคอนเนอร์โคดี้นี้เองนะฮะทำให้นักเตะลิเวอร์พูลหลายคนเข้าไปทำการประท้วงผู้ตัดสิน หลังจากที่ผู้ตัดสินเป่าให้ลูกนี้เป็นลูกจุดโทษในทันที แต่ได้กลับมาเปลี่ยนคำตัดสินว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากได้เช็คภาพจาก VAR ซึ่งเหตุการณ์ชุลมุนนี้เองนะครับทางด้านจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลที่อยู่ใกล้กับเหตุการณ์นี้พอดี ก็ได้เข้ามาประท้วง และด่าคำหยาบใส่คอนเนอร์โคดี้กัปตันทีมวูล์ฟแฮมป์ตันว่าไอ้ขี้โกง หลังจากนั้นก็มีผู้เล่นลิเวอร์พูลหลายคนเข้ามาประท้วงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะแอนดี้โรเบอร์สันสายบวกของลิเวอร์พูลนะฮะก็เข้ามาต่อว่าคอนเนอร์โคดี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่สุดท้ายโรบโบก็เลือกที่จะเข้าไปอธิบายเรื่องนี้กับทางผู้ตัดสินมากกว่า โดยเหตุการณ์ที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันด่าคำหยาบใส่คอนเนอร์โคดี้สื่อทาง BBC Sport ก็ได้อ่านคำพูดจากปากของเฮนเดอร์สันว่าก็พูดด้วยคำที่รุนแรงจริงๆ โดยใช้คำว่าไอ้ขี้โกง ถ้าเป็นคำพูดในภาษาอังกฤษมันคือคำที่รุนแรงมากๆ ที่คนอังกฤษมักใช้ด่าหยาบคายใส่ผู้เล่นคนอื่นๆซึ่งตรงนี้นี่เองแอดมินก็ไม่สามารถออกเสียงให้ฟังได้นะครับ แกมันไอ้ขี้โกง ลูกนี้ไม่มีทางเป็นลูกจุดโทษ คุณกำลังโกงพวกเรา นี่คือคำพูดทั้งหมดที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันด่าใส่คอนเนอร์โคดี้แต่ก็ยังถือว่าคอนเนอร์โคดี้นั้นโชคดีเป็นอย่างมากนะครับที่ไม่ถูกใบเหลืองในจังหวะนี้ เพราะตามปกติแล้วการพุ่งล้มเพื่อเอาลูกจุดโทษ ยังไงลูกนี้ก็ต้องเป็นใบเหลืองตามอัตโนมัติ แต่ภาพช้าก็ระบุชัดเจนว่าซาดิโอมาเน่นั้นดึงเท้ากลับได้ทันนะฮะก่อนที่จะไปแตะโดนตัวของคอนเนอร์โคดี้ซึ่งถ้าลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกจุดโทษจริงๆลิเวอร์พูลจะเสียโอกาสจากการทำหน้าที่ของ VAR อีกครั้ง แต่ก็ยังโชคดีนะฮะที่ลิเวอร์พูลของพวกเราไม่เสียจุดโทษแต่อย่างใด ดังนั้นคนที่ได้รับคำด่าไปเต็มๆนั่นก็คือคอนเนอร์โคดี้ที่พยายามพุ่งล้มเอาลูกจุดโทษ ซึ่งก็เหมาะสมแล้วที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันจะโกรธและด่าใส่ในถ้อยคำที่หยาบคายนะฮะ โอ้โห เจอร์เก้นคล็อปยอมรับว่าเขามีอารมณ์ร่วมกับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกครั้งเมื่อพวกเขาร้องเพลง You Never Walk Alone หลังจากสโมสรลิเวอร์พูลครับได้รับอนุญาตมาตรการผ่อนปลนของรัฐบาลอังกฤษให้สโมสรฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสามารถให้แฟนบอลกลับมาชมเกมฟุตบอลในนัดเกมเหย้าได้อีกครั้งที่สนามแอนฟิลด์หลังจากต้องลงสนามไร้แฟนบอลมานานกว่า 9 เดือนโดยในเกมที่พบกับวูลแฮมป์ตันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นเป็นครั้งแรกที่มีผู้ชมจำนวน 2,000 คน ที่มีโอกาสเข้ามาชมเกมที่สนามแอนฟิลด์อีกครั้ง และนักเตะลิเวอร์พูลก็ไม่ทำให้ผิดหวังเมื่อจากการถล่มวูลแฮมป์ตันผู้มาเยือนไปสบายเท้า 4-0 โดยทางด้านเจอร์เก้นคล็อปนะครับกล่าวแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่แฟนบอลสามารถกลับมาชมเกมการแข่งขันในสนามได้อีกครั้ง มันเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจมากหลังจาก 9 เดือนที่ผู้ชมในสนามขาดหายไปนะครับและตอนนี้มันเป็นสัญญาณที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งซึ่งมันพอๆกับข่าวที่เราสามารถผลิตวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้แล้วเรารู้ว่าตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วที่จะให้ผู้ชมกลับมาชมเกมในสนามอีกครั้งดังนั้นเราจึงเริ่มต้นทำมันการมีผู้ชมเข้ามาชมเกมในสนามถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีและหวังว่าผู้ชมในสนามที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนเต็มความจุของสนามในอนาคตอันใกล้นี้ซึ่งทางเจอร์เก้นคล็อปเองก็ออกมายอมรับถึงบรรยากาศอันยอดเยี่ยมกับเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับว่าผมยอมรับว่าผมรู้สึกตื่นเต้นและสะเทือนใจอีกครั้งเมื่อได้ยินผู้ชมในสนามจำนวน 2,000 คนร้องเพลง You Never Walk Alone และนี่ถือเป็นครั้งแรกที่แอนฟิลด์ที่เราได้ยินเสียงเพลง You Never Walk Alone จากปากของแฟนบอลจริงๆที่ไม่ใช่เสียงจากเครื่องกระจายเสียงในสนามซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผมเฝ้ารอมานานนับตั้งแต่พวกเราพ่ายแพ้ต่อแอตเลติโกมาดริด เมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมามันเป็นเรื่องที่ดีที่ผมและนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนที่สามารถตอบแทนพวกเขาได้บ้างเล็กน้อยด้วยฟอร์มการเล่นที่พวกเรามีณตอนนี้แต่การเล่นโดยรวมที่ไม่มีแฟนบอลในสนามนั้นมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายออกมาได้ยากมากแต่การดูฟุตบอลอยู่หน้าจอทีวีที่ไม่ได้สัมผัสบรรยากาศในสนามนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากด้วยเช่นเดียวกันซึ่งเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทำให้ผมฮึกเหิมและมีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมาก มันเหมือนกับมีกำลังใจอันยิ่งใหญ่ของผมหลังจากที่ผมได้ยินพวกเขาร้องเพลง You Never Walk Alone และผมชอบบรรยากาศแบบนี้เป็นอย่างมากผมขอพูดด้วยความสัตย์จริงว่าบรรยากาศที่สนามแอนฟิลด์นั้นคือสิ่งที่ผมเฝ้ารอมาโดยตลอดนับตั้งแต่ทีมต้องหยุดพักเบรกหนีโควิด -19 และห้ามแฟนบอลเข้าชมเกมในสนามและค่ำคืนนี้แฟนบอลทั้ง 2,000 คนในสนามแอนฟิลด์นั้นยอดเยี่ยมมากๆพวกเขาทำให้ผมขนลุกและผมหวังว่าผมจะได้ยินเสียง You Never Walk Alone จากแฟนบอลจำนวนที่มากขึ้นในทุกๆนัดที่เราลงเล่นในเกมในบ้านและไม่มีที่ไหนยอดเยี่ยมเท่ากับแฟนบอลลิเวอร์พูลอีกแล้วเจอร์เก้นคล็อปร่ายยาว พอสโกนะวานาดุมควรลาลิเวอร์พูลหรือไม่ จำเป็นต้องย้ายหรือไม่ พอสโกนะครับอดีตยอดมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุมุมมองของตนนั้นจอร์จิโน วานาดุมไม่ควรย้ายไปบาร์เซโลนาเลยนะครับเพราะมองว่าณตอนนี้เจ้าตัวก็อยู่กับทีมที่ดีที่สุดมากๆอยู่แล้วอย่างลิเวอร์พูลแถมเชื่อว่าหงส์แดงจะได้แชมป์ลีกในซีซั่นนี้อีกด้วย พอสโกนะครับตำนานกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความเชื่อที่ว่าจอร์จิโน วานาดุมกองกลางของลิเวอร์พูลไม่ต้องจำเป็นย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาแม้แต่นิดเดียวเพราะณตอนนี้หงส์แดงก็เป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้ดูดีสุดๆอยู่แล้ว วันนี้ตกเป็นข่าวกับบาร์เซโลนาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากที่โรนัลด์ คูมันกุนซือคนใหม่ของทีมนั้นมีความสนิทสนมกับเขาในระดับหนึ่ง และถึงแม้ว่าการย้ายทีมจะไม่เกิดขึ้นแต่กระแสข่าวระหว่างดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์กับอาซูกรานานั้นก็ยังมีออกมาเรื่อยๆแถมแข้งในวัย 30 ปีก็จะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแล้วด้วย พอสโกเผยว่าเขาอยากจะย้ายทีมไปทำไมกันในเมื่อลิเวอร์พูลก็กำลังเล่นเกมรุกได้สุดยอดแบบนี้ในทุกสัปดาห์เนี่ยนะเขาเป็นข่าวกับบาร์เซโลนาและการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นแต่เขาก็อยากจะย้ายออกไปทำไมกันผมคิดว่าพวกเขาจะได้แชมป์ลีกอีกครั้งและตอนนี้เขาก็กำลังเล่นให้กับทีมที่มีเกมรุกที่น่าตื่นเต้นและน่าตื่นตาตื่นใจที่สุด แน่นอนเขาเป็นนักเตะที่มีสไตล์เข้ากับบาร์เซโลนาและน่าจะเข้ากับระบบของบาร์เซโลนาได้แบบสบายๆ แต่ถ้าเขาย้ายไปอยู่ที่นั่นมันก็จะมี Dutch Connection ที่ใหญ่มากๆที่บาร์เซโลนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อโรนัลด์ คูมันคุมทีมอยู่ที่นั่น แต่ถ้าเป็นคุณคุณจะอยากย้ายออกจากทีมที่เล่นเกมรุกได้น่าตื่นตาตื่นใจแบบนี้ไปทำไมกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังคาราคาซังอยู่นะครับก็ล่าสุดก็เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์นะครับสำหรับจอร์จิโน วานาดุมบอกว่าให้ไปถามสโมสรเองนะฮะโอ้โหลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับจินี่ วานาดุมนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 7 ธันวาคมนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะฮะสำหรับเกมในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับจอร์แดน เฮนเดอร์สันก็ทำถูกต้องแล้วนะฮะก็ต้องมีสปิริตนักกีฬาหน่อยนะครับถ้าหาก พุ่งล้มแบบนี้มันน่าเกลียดจนเกินไปนะครับส่วนแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยอย่างสุภาพนะครับแอดมินก็ ยังไม่นอนเช่นเคยนะฮะก็มาทำคลิปให้กับเพื่อนๆและก็แฟนๆนะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพวกท่านจะไม่ตกข่าวสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ร่วมเชียร์ไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะฮะช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์และกลับมาพบกันใหม่ขอขอบคุณสวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.